สวัสดีทุกคนวันนี้เจอกันแล้วกับช่อง crypto วันนี้เราจะมาดูเหรียญที่ชื่อว่า Dogecoin ว่าจะมีโอกาสขึ้นไหมหรือว่าจะยัง ลงต่อหรืออย่างไรโอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลยแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปรับชมนั้นก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กับช่อง crypto ด้วยโอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลย เอ่อ Dogecoin เนี่ยถูกสร้างโดยโปรแกรมเมอร์ที่ชื่อว่า Billy Markus โดยในตอนนั้นเนี่ย Bitcoin เนี่ยถูกนำไปใช้ในตลาดมืดทำให้มันมีภาพลักษณ์ที่ไม่ดีจึงอยากอยากสร้าง crypto เคอเรนซีที่มีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นและทุกคนเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของได้ง่าย Dogecoin เนี่ยจึงถือกำเนิดขึ้นมาโดย Frog Litecoin ออกมาและนำรูปหมาชิบาอินุเนี่ยมาเป็นโลโก้ Dogecoin นั้นเนี่ยมีแนวความคิดต่างจาก Bitcoin โดยสิ้นเชิงเนื่องจากผู้สร้างเนี่ยต้องการให้มันมีความตรงกันข้ามกับ Bitcoin เหรียญ Dogecoin นั้นเนี่ยจะเป็นเหรียญที่ไม่มีจำนวนจำกัดต่างจาก Bitcoin และมีการผลิตที่ไม่ลดลงไม่มีการ halving เหมือน Bitcoin ในวันที่ แปด เดือนมกราคม สองพันสิบสาม เนี่ยมีทีมพัฒนาของ Dogecoin ได้สร้างเหรียญ Dogecoin ถึง ห้าหมื่น ล้านเหรียญขึ้นมาในทันทีแตกต่างจาก Bitcoin ที่ได้มาโดยการขุด หลังจากนั้นภายในเวลาเพียง สอง ปี Dogecoin เกือบ ห้าหมื่น ล้านเหรียญเนี่ยก็ถูกผลิตขึ้นมาจนในเดือนมกราคมปี สองพันสิบห้า มันถึงจุดจำกัดการผลิตที่ ห้าพันสองร้อย ล้านเหรียญต่อปีมากไปกว่านั้นเนี่ยนักพัฒนาของ Dogecoin เนี่ยก็ได้หยุดการพัฒนา Dogecoin มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แต่สิ่งที่น่าตกใจคือ Dogecoin กลับได้รับความนิยมอย่างล้นหลามทั้งๆที่ crypto เคอเรนซีตัวอื่นๆเนี่ย มากมายพยายามสร้างให้เหรียญตัวเองเนี่ยมีจำนวนจำกัดมีคุณสมบัติที่ดีเพื่อเพิ่มมูลค่าแต่ Dogecoin นั้นก็ สร้างมาเพื่อให้มูลค่าลดลงด้วยการไม่จำกัดจำนวนกลับมีค่าเพิ่มขึ้นตลอดเวลาและไม่ ล้มหายตายจาก เหมือน crypto เคอเรนซีตัวอื่นๆที่สร้างขึ้นมาและยังอยู่ในตำแหน่ง top ห้าสิบ มาตลอดอีกด้วยแล้วก็เหรียญ Dogecoin เนี่ยก็มีข่าวว่าเป็นเหรียญของมหาเศรษฐีที่ชื่อว่าอีลอน มัสก์นั่นเองก็ข่าวนี้ก็ก็สามารถจะศึกษาแล้วก็ค้นหากันเพิ่มเติมได้คลิปนี้ก็ไม่ใช่การแนะนำแต่อย่างใดก็สามารถหาข้อมูลกันเพิ่มเติมได้ โอเคเรามาดูตัวกราฟกันหน่อยของอน้องหมาว่าน้องหมาเนี่ยจะมีโอกาสขึ้นไหมหรือว่าจะลงต่อ ถ้าดู time frame หนึ่ง day เนี่ยจากส่วนตัวแล้วเนี่ยก็น้องมีโอกาสที่จะลงต่อสูงมาก อันนี้ก็ ทุกคนก็สามารถที่จะหาข้อมูลกันเพิ่มเติมได้อันนี้คือไม่ใช่การแนะนำแต่อย่างใดนะแค่ให้เพื่อนๆได้ดูข้อมูลแล้วก็ได้วิเคราะห์กันเองว่า สามารถที่จะลงซื้อได้ไหมในตอนนี้ เอ่อถ้าดูเอ่อ time frame สี่ชั่วโมงล่ะว่าน้องเนี่ยจะไปต่อได้หรือเปล่า โอเค เรามาดูกันว่าถ้า สี่ ชั่วโมงเนี่ย น้องจะมีโอกาสที่จะขึ้นได้ไหม สี่ ชั่วโมงส่วนตัวแล้วก็ก็ยังไม่น่าซื้อนะในช่วงนี้ ก็ทุกคนก็สามารถที่จะหาข้อมูลกันเพิ่มเติมได้ คลิปนี้ก็ไม่ใช่การแนะนำแต่อย่างใดนะ ก็สามารถหาข้อมูลกันเพิ่มเติมหรือว่าดูกราฟอื่นๆมาวิเคราะห์กันเพิ่มเติมได้สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า